อ่ะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PSYqualia Gaming เนาะวันนี้มาทำอะไร วันนี้ มาเปิด อีเวนต์ไอน้ำในหน้าร้อน ที่เรา ดองเอาไว้ อยู่นานมาก ในที่สุดก็ถึงเวลาเราต้องดองแล้วไอของดองเนี่ยที่เราจะดองไว้เนี่ยเราจะมาเปิดกันสักที ซับเสร็จรวมกันก็เท่าไหร่เนี่ย81ปะ ใช่81 ครั้ง ของที่มันจะแจกให้ก็จะมีลูกอมดาวเพชร ทองหินเพชรแล้วก็ มีโอกาสอาจจะเจอ เจ้าชายอีโวเจ้าชายหลุยอีโวเอเลบอสที่เป็นเกาะเหล็กเนาะฮารายอง แล้วก็นาโอมิ แล้วก็ตัวที่ ใครหลายคนอยากได้เนาะแล้วช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะระบาดอยู่ด้วยก็จะเป็นอีคีมุนนั่นเองเนาะ มาดูซิว่า81ครั้งของเรานี้จะได้อะไรบ้าง ขอไม่เกลือสักเท่าไหร่ขอการ์ดสักใบหนึ่งอะ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่คีมุนกับฮารายองอะคือพอใจหมด เนาะ วันนี้เราจะเอาเจ้าแม่เรียวเทียนเนาะ มาสุ่มแล้วกันว่าเผื่อ เจ้าแม่จะอวยให้เนาะใน81ครั้งนี้มาพร้อมแล้วก็เริ่มละ เปิดประเดิมด้วย50หินเพชร ไม่ได้คาดหวังนะว่าจะได้มากกว่าเนี้ย เพราะว่าไปดูหลายๆช่องมาก็คือ ค่อนข้างที่จะเกลือกันพอสมควร ไปต่อ เห็นไหมบอกแล้ว50หินเพชร เนี่ย มันเป็นยังไงสิ มาแล้ว10เพชร เนี่ย10เพชร10เพชรยาวๆไปจ้า อะไรอ่ะวิ20เพชรว่ะ ขอมากกว่านี้ได้ไหม นี่มาแล้ว50ลูกอมดาว ทองมาแล้ว 10,000 ทองมาแล้ว ตอนนี้มาครบ4อย่างแล้วนะหินเพชรเพชรทองแล้วก็ อะไรนะ ลูกอมดาว เหลือแพ็กการ์ดยังไม่โผล่ จะมาสักอันไหม50หินเพชร เนี่ยมันก็คงวนเวียนกันอยู่แค่นี้แหละ 4 อย่าง ถ้าได้แพ็กการ์ดนี่ถือว่าดวงโคตรดีเลยนะ เนี่ยมันได้ทีละ10เพชรเนี่ย50 อมดาว เนี่ยมันก็วนอยู่อย่างเงี้ย วิ มา 20,000 ทองว่ะ แรงอยู่นะ คือแพ็กการ์ดอะไม่คิดจะออกหน่อยหรอ วิ 20,000 ทองอีกแล้ว อยากได้แพ็กการ์ดอะสักอุ้ย70อกอมดาว สถิติใหม่เวอร์ตอนนี้ หินเพชร50ทอง 20,000 เพชรรู้สึกจะ20ปะแล้วก็ลูกอมดาว70มีใครให้มากกว่านี้ไหม อีกกลับมา10เพชรอีกแล้ว เนี่ยมันก็วนอยู่แต่เดิมๆเนี่ย คือแพ็กการ์ดไม่คิดจะออกเลยเหรอ ฮะถามจริง เนี่ยมันก็วนอยู่อย่างเงี้ย เกลือเวอร์ เจ้าแม่ไม่อวยเลยเหรอ ทอง 20,000 เนี่ย ไม่มีอะไรเลย คือ มันเป็นจังได มันเป็นจังได ไม่ออกอะไรเลยนอกจาก EC อย่างอันเนี้ยแพ็กการ์ดอยู่ไหนก่อน คือไม่โผล่เลยอะ ขอแบบ อะไรอะเยนาโอมิมาก็ได้ไม่ก็เจ้าชายหลุยก็ได้เอเลบอสก็ได้ ขออุ๊ย เอาว่าหินเพชรได้100เยอะนะเยอะนะ ยาวๆเปิดไปยาวๆ คือไม่คิดจะให้จริงๆหรอ คือมันเหลือแค่25ครั้งแล้วอะ เธอจะมาวนอยู่แค่4อย่างอย่างนี้ไม่ได้นะ ขอแพ็กการ์ดสักอันหนึ่งให้ชื่นใจก็ยังดี โอ้โห คือไม่มาจริงๆนะเนี่ย เกินไป คือออกสักใบหนึ่งให้ชื่นใจก็ยังดี อันนี้คือ เนี่ยวนเวียนเวอร์ พูดเลย ไม่เลิศ ไม่จึง เกลือที่แท้ทรู แล้วเหลืออีก20 ครั้งนะ ดูสิว่า โอกาสที่เหลือนี้จะมีแพ็กการ์ดมาให้เราสักอันไหม คือมันจะวนเวียนอยู่แค่4อย่างนี้จริงเหรอ ไม่ได้นะ มันค่อนข้างที่จะเกลือนะอันเนี้ย วิ50,000ทองว่ะ10 ครั้งสุดท้ายเธอคิดว่ามันจะมีไหม ความหวังในการได้แพ็กการ์ดเนี่ย เหลือ9เหลือ8แล้ว เหลือ7แล้ว ขอร้องมาสักหน่อยเถอะแพ็กการ์ดอะ สักอันก็ยังดี ไม่มาเลยเหรอ โอ้โห ไม่มาเลย มาดูครั้งสุดท้าย สาธุ99พร้อมกัน โอเค ต้มเล้ง บูดเวอร์ อ่ะ โอ้โห ดูก่อนสิ แล้วคือกดรับรวมก็ไม่ได้หรอ ถามจริง คือฉันต้องมานั่งกดเหรอเนี่ย แรงนะ คือฉันต้องมานั่งกดเนี่ย มันเยอะมากเลยนะ โอ้โห GM ได้โปรด ทำปุ่มให้มันรับได้ครบทุกอันเถอะ จริงๆ ขี้เกียจกดนะ มันเยอะนะเนี่ย เอ๊ะ มันหินเพชรจะเต็มปะ ใช่ หินเพชรเต็ม แลกไปเลย ฐานะอย่างเรา ตัวคูณ2ไม่ต้องใช้ ฐานะอย่างเราเชิด ก็แอบได้เกลือเยอะอยู่นะ ค่อนข้างเยอะเลยแหละ คือไม่ได้อะไรเลยนอกจาก4อย่างเนี่ย ไม่หินเพชรก็เพชร ไม่เพชรก็ทอง ไม่ทองก็ลูกอมดาว ไม่ลูกอมดาวก็กลับมาหินเพชร อยู่เงี้ย การ์ดไปไหนหมด คำถามคือการ์ดไปไหนหมด มันต้องมีสิ เพราะว่าเนี่ยเคยเห็นคนอื่นเขาได้กันตั้งเยอะตั้งแยะ ฉันงงมากเลยนะว่ามันหายไปไหนก่อน โอ้ย เกลือเวอร์ หาทำนะอีเวนต์แบบเนี้ย เพราะว่า อีเวนต์นี้มันจะ จบภายในวันที่ 12 เนาะแล้วก็มาเปิดไว้ก่อนเพราะว่ากันลืม เดี๋ยวเผื่อไม่ได้เปิดขึ้นมาจะซวยเอา อย่าหมุนนานลูก คือเยอะเยอะอยู่นะ แล้วเยอะเนี่ย เยอะแบบ กดรวมไม่ได้ต้องมานั่งกดทีละอันเนี่ย มันใช่เรื่องไหม ฮะ GM ทำไมไม่รับเงื่อนไขพวกที่ได้มาจาก อีเวนต์ด้านนอกเนี่ยฮะให้มันกดรับได้เนี่ย รู้ไหมมันเสียเวลาต้องมานั่งกดทีละอันเนี่ย ดูดิเนี่ย เสียเวลาเวอร์ ต้องมานั่งกดหมดยังเนี่ย ยังไม่หมดอีก โหเดี๋ยวนะ แอบได้เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเพชรเนี่ย หินเพชรก็ได้เยอะ หมดแล้วสักที โอเคก็เอาเป็นว่าการสุ่มเยอีเวนต์ไอ้น้ำหน้าร้อนเนาะที่เป็นภารกิจในการเล่น ด่าน Steam World ก็หมดแต่เพียงเท่านี้เนาะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะจ๊ะก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันเนาะช่วงนี้อาจจะมาทำคลิปเยอะขึ้นเนาะไม่มีเวลาไลฟ์ก็เดี๋ยวทำคลิปบ่อยๆแล้วกันเนาะจะได้ไม่หายกันไปไหนไม่ได้ทิ้งช่องนะบอกไว้ก่อนฉันไม่ได้ทิ้งช่องนะแต่ฉันแค่ลดเวลาลงเพราะว่าฉันมีงานประจำต้องทำแล้วเนาะ โอเคก็ไปแล้ว ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะจ๊ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง PSYqualia Gaming ทั้ง YouTube และ Facebook ด้วยนะจ๊ะไปแล้วจ้าบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะไปแล้วบ๊ายบาย